สวัสดีครับจ่านาทนะครับ เนื่องด้วยว่าวันขึ้นปีใหม่นะครับใกล้จะมาถึงแล้วจ่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจจ่านะครับในการบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับซึ่งจ่าพูดกับทุกท่านเสมอมาครับว่าจ่ารับประกันแท้สากลตลอดชีพครับ และจ่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจจ่าจริงๆ จ่าก็ ไม่มีอะไรจะให้ครับเดี๋ยวจ่าจะ จัดชุดพิเศษนะครับเพื่อ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดที่บอกเลยว่า ราคาเบามากๆราคาเบามากๆจริงๆเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแค่บูชาอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เกินแล้วจ่าก็ขออนุญาตนะครับตอบแทนด้วยการ ขอมอบชุดวัตถุมงคลนะครับในราคาพิเศษนะครับ ให้กับทุกๆท่านนะครับเพื่อบูชานะครับไว้ ปกป้องคุ้มครองตนเองนะครับขอบารมีหลวงพ่อนะครับหรือว่าท่านจะบูชามอบให้กับ ผู้อื่นก็ได้นะครับให้ให้กับหลายๆท่านนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับคุณให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันมีมูลค่ามากมายมหาศาลครับมันเป็นตัวเลขเป็นจำนวนเงินไม่ได้เพราะเรา ให้บารมีของพระรัตนตรัยนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ หลายๆท่านนะครับที่ท่านอยากจะมอบให้ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคน ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะหรือใครก็ตามนะครับที่คุณอยากจะมอบให้ ชุดนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับคู่บุญของวัดท่าซุงเลยนะครับซึ่งก็คือพระคำข้าวกับพระหางหมากครับ ผมบอกเลยว่าบูชาแค่คู่นี้ก็ไปได้ทั่วโลกแล้ว ขออนุญาต มีมอบมาให้พิเศษนะครับ อาจจะมีไม่มากนะครับน่าจะมีแค่ สิบถึงยี่สิบ ชุดนะครับเพราะว่า ผมพยายามหามาให้ทุกๆท่านนะครับเพื่อ ตอบแทนนะครับความเมตตา ที่ท่าน เมตตาผมนะครับรวมถึงใครก็ช่างที่ได้มีโอกาสมาชมคลิปนี้ถือว่าคุณโชคดีนะ เพราะว่าถ้าคนที่เคยบูชากับผมอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วนะว่าราคาแต่ละองค์เป็นยังไงในบางช่วงบางช่วงนะเราต้องว่ากันตามช่วงในช่วงเนี้ยโดยเฉพาะพระหางหมากเนี่ยราคาขยับตัวสูงมากทุกคนต้องการเก็บพระหางหมากเป็นหลักหมด แต่วันนี้ผมมา จัดให้อ่ะ จะบอกว่า คือคุ้มมากๆอ่ะเหมือนคุณบูชาพระหางหมากแต่คุณได้พระคำข้าวไปด้วยอีกหนึ่งองค์อ่ะ หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะอารมณ์อย่างนั้นเลยแต่ผมขออนุญาต พูดเป็นคู่ดีกว่าบูชาคู่ละคู่ละแบบนี้ดีกว่าเนาะ งั้นเดี๋ยวมารับชมพระก่อนนะครับ ครับผม นี่คือชุด พิเศษนะครับสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ ตอบแทน ผู้คนทุกๆท่านนะครับ ที่ไว้วางใจจ่านะครับ ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมานะครับ ชุดนี้จึงเป็นชุดคืนกำไรนะครับ ให้กับทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า แค่พระหางหมากองค์เดียวนะครับ ก็ ราคาบูชาสูงแล้วครับ ในในช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลานี้ผมบอกเลยว่า ราคายังสูงครับ ยังไม่ลงเลยครับ พระคำข้าวก็ ราคาก็อ่าทรงตัวนะครับ ทรงตัว พันกว่าบาทครับ พันกว่าบาท อย่างพระหางหมากก็ ก็ต้องมีสี่ห้าพันขึ้นไปนะครับผม แต่ชุดนี้ ผมขออนุญาตนะครับ ให้ทุกๆท่านนะครับ
แค่ สี่เก้าเก้าศูนย์ เท่านั้นครับ
คู่นี้ เป็นคู่นะครับ มีไม่เยอะนะครับ เราไม่ต้อง คุยเยอะเลยว่าพระคำข้าวกับพระหางหมากมีพุทธคุณอะไร แต่ทุกๆท่าน ที่เคยบูชาไปจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแต่ละองค์ก็ถือว่าสภาพ โอเคเลยครับ สวยใช้ได้ครับ สวยใช้ได้เลย คือ ในราคานี้ถือว่าคุ้มค่าครับ ทุกๆท่านที่ไว้วางใจผมเสมอมานะครับ ขอให้ท่านได้วัตถุมงคลดีๆนะครับ เพื่อนำไป บูชานะครับ หรือว่า นำไปมอบให้กับคนที่ท่านรักนะครับ คนที่ท่านเคารพนะครับ เพราะว่าพระหางหมากพระคำข้าวของหลวงพ่อนะครับ เป็นพระคู่บุญนะครับของสายวัดท่าซุงจริงๆครับ คือใครจะบูชาอะไรเริ่มต้นเนี่ย ผมก็จะแนะนำแบบนี้ก่อน ขออนุญาตสุ่มให้นะครับ เพราะว่าอยากให้ วัตถุมงคลชุดนี้นะครับ เมตตานะครับ ท่านที่บูชาจริงๆนะครับ ก็คือขออนุญาตสุ่มครับ ขออนุญาตสุ่มให้นะครับ จะไม่ จะไม่ไม่เลือกนะครับ ผมจะถ่ายภาพแบบรวมๆให้นะครับ แล้วก็ ใครได้ชุดไหนไปนะครับ ก็ ก็เป็นไปตามพระท่านเมตตาสงเคราะห์นะครับ เทวดาสงเคราะห์นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ชุดนี้นะครับ มีเท่านี้จริงๆ ใครที่อยากบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ชุดปีใหม่นะครับ ที่ตอบแทน ความไว้วางใจนะครับ ทั้งผู้ที่เคยบูชากับผมนะครับ หรือผู้ที่ มีโอกาสได้รับชมนะครับ สิบชุดนะครับ สิบชุด ชุดนี้จะเป็นชุดพิเศษ ชุดแรกนะครับ ที่ผมตอบแทนนะครับ คืนกำไรให้กับทุกๆท่านนะครับ แบบนี้มีแค่สิบชุดเท่านั้นนะครับ ได้สององค์ครับ จริงๆถ้าเป็นปกติ ต้องมี หกพัน ขึ้นอยู่แล้ว อ่ะ คุณ คุณคิดง่ายๆว่า พระหางหมาก อ่ะ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน พระคำข้าวพันห้า แค่พระหางหมากสี่พันห้าพระคำข้าวพันห้านี่ก็เท่าไหร่ละ หกพันแล้วนะคือเราไม่รู้หรอกในชุดเนี่ย จริงๆมันมีฟอร์มห้าพันขึ้นหมดเป็นพระสวย แต่เราสุ่มไงใครรับบูชานะครับ เหมือนเดิมครับแอดเขียวนะครับแอดมหาจ่านะครับ แอด เอ็น เอ อาร์ ที เจ็ดเก้าเก้าแปดนะครับ เอ็น เอ อาร์ ที เจ็ดเก้าเก้าแปดนะครับ แล้วก็ผมอาจจะมีของแถมเพิ่มเติมให้อีกนะครับเพราะว่าเป็นชุดตอบแทนทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจในตัวจ่านะครับรวมถึง ท่านที่ผ่านไปผ่านมาแล้วมีโอกาสได้รับชมคลิปนี้นะครับและอยากบูชานะครับถ้าท่านไว ใครไวใครได้นะครับต้องบอกก่อนว่าใครไวใครได้เพราะราคานี้ปกติ ห้าพัน นี่คุณอาจจะได้แค่ผ้าหางหมากองค์เดียวด้วยซ้ำ แต่อันนี้ คุณได้ทั้งสองอย่างครับบูชาคู่กันครับไปได้ทั่วโลกครับ และก็รับประกันแท้สากลตลอดชีพครับไปที่ไหนก็ต้องแท้ครับแม้ว่าวันหนึ่งผมจะ ไปจากโลกนี้แต่พระ ชุดนี้นะครับก็ยังแท้อยู่ครับ จนนู่นน่ะตราบสิ้นอะไรก็ช่างอ่ะ แต่แท้แน่นอนครับผมรับประกัน สุดท้ายนี้ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับอันมี สมเด็จพระปฐมเป็นที่สุดนะครับ หลวงปู่นะครับหลวงปู่ปานเรานะแล้วก็หลวงพ่อพระราชมยานนะครับหรือหลวงพ่อฤาษีเรานี่เองนะครับท่านปู่ท่านย่าพระอินทร์พระแม่ทั้งสามท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ครับ ขอได้โปรดเมตตานะครับให้กับทุกๆท่านนะครับที่มีโอกาส ทั้งที่บูชาวัตถุมงคลกับผมนะครับแล้วก็ท่านที่มีโอกาสได้รับชมคลิปผมนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยนะครับบารมีท่านปู่ท่านย่านะครับบารมีหลวงปู่หลวงพ่อนะครับเมตตานะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีนะครับมีชัยทุกประการนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เป็นคนท้อถอยนะครับ ขอบคุณครับ